เบอร์ห้าใช้อยู่จะเป็นตัวเบอร์อะไร
อ่าดูครับ จานช้างกำลังเย่อปลาใหญ่อยู่ครับผมณตอนนี้ ยังไม่เห็นวี่แววว่ามันจะยอมเลยครับ โอ้โหดูขันครับ ทุนยังหางยังไม่โผล่เลยครับนู่นครับผม จะได้เห็นหน้าง่ายๆไหมครับเนี่ย <laughs> จานช้างครึ่งชั่วโมงแล้วครับ มีคนให้กำลังใจเยอะครับผมตอนนี้
ผมว่าได้สั่นแน่ครับ
คื
เพราะว่ามันเปียกครับ
อ
<laughs> มันมาอีกแล้ว
มีเปียกครับฝนกำลังโรยลินครับตอนนี้ อืมดู
แขกโต๊ะ
ยังยังไม่ยอม
อ้าวอ้าว หางสวัสดี
อืม โอ้โหลงครับอืม
ช้อนน่ะมันอยากช้อนแล้ว วัดตู้กระโดดโชว์เนี่ย
เมื่อกี้นะ
พอวัดปุ๊บกระโดดเลย
อืม ยังไม่ยอม แต่คนถือคันน่าจะยอมแล้วครับ <laughs> เริ่มมีสองมือช่วย
เป็นคนนั่นแหละ
ไป
ไม่ได้ มาพลาดมาเหงาเลย
เหงาเลย มาครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ปลาไม่ยอมครับแต่คนเริ่มจะยอมแล้วครับ <laughs> เหมือนตอใต้น้ำครับผม
ต้องเอาไอ้ไอ้คันแดงเนาะของมันมามางัดเนาะ
อืม
โนเซฟคันนั้น
โอ้โหคันนี้ครับ
ทันที
ลงสวยครับผม อืม นี่มีเริ่มเก่งแล้วครับเริ่มเก่งแล้วเริ่มสั่นลิกลิกลิกแล้วครับ <laughs> แต่ยังมีรอยยิ้มอยู่ <laughs> อืม หางทุ่นอยู่ไหนครับผม <laughs> หางทุ่นยังไม่เจอเลยครับ เย็นนี้
มันก็อยู่หน้าดินนะนะ ขึ้นไป งั้น
เดือดร้อน
จะถึงฝั่งหน่อย
ผบทบแล้วครับงานนี้
ออก
โอ้มาขึ้นมาแล้วครับหางทุ่นลอยขึ้นมาแล้วครับ ลอยขึ้นมาแล้วครับเห็นแล้วครับลอยขึ้นมาแล้วครับ
มันอยู่หน้าดินนะ
ลอยขึ้นมาแล้วครับ
หน้าหางทุ่นอยู่
อือหือลอยแล้วอือหือดูดูครับดูครับดูเขากดครับอือหือ โอ้โหดูคันครับ อ่าฮะ สุดสุด
มันต่ำกว่าแปดลูก มันสิบห้าว โอ้ซ้ำพังสีนี่นะ
อ้วนเป็นปุ๊บ จะออกออกออกยาวหรือว่าออกตัว
โอ้โห เริ่มมีนั่ง
ถ้าออกยาวตัวผู้
บ้างยืนบ้างแล้ว
จะออกสั้นอ้วนนี่ตัวเมีย
สามารถที่รถเกียร์ สบายเลย เนี่ยเบียนงานนี่
ลอยขึ้นมาอีกแล้วครับยังไม่ยอมครับยังสู้กัน ดึงกันต่อไป อืมไปแล้วครับไปแล้วครับ มิดไปอีกแล้ว
เรายังติดตะขาด แต่ ตะขาดค่าต่อเรา
มิดไปอีกแล้ว อืม
เฮ้ยเนี่ย โอ้
โอ้โหดูครับดูครับมีการอยากจะเปลี่ยนมือแล้วครับสู้ต่อไปครับทาเคชิ โอ้โห
คนหมดก่อน
ปลาไม่หมดครับแต่คนหมดครับ มาอีกแล้วครับยอมแล้วครับครับยอมนะครับยอมนะครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วจะยอมไม่ยอม
งัดไม่ขึ้น
อืมท้องถึงพื้นไปอีกแล้ว อืม อืมไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไม่ต้องรีบครับผมเรื่อยๆ
มาตำก็แปดลูก มันสิบหาว มันก็ซ้ำพังสีนี่นะ
อ้วนเป็นปุ๊บ จะออกออกออกยาวหรือว่าออกตัว
โอ้โห เริ่มมีนั่ง
ถ้าออกยาวตัวผู้
บ้างยืนบ้างแล้ว
จะออกสั้นอ้วนมีตัวเมีย
ลองดู
สามารถที่เราเปลี่ยน
สบายเลย เนี่ยเบียนงานเนี่ย
ปล่อยขึ้นมาอีกแล้วครับยังไม่ยอมครับยังสู้กัน ดึงกันต่อไป อือไปแล้วครับไปแล้วครับ มิดไปอีกแล้ว
เรายังถือประกาศ แต่ ตะขาดค่าต่อเรา
มิดไปอีกแล้ว อืม
เฮ้ยเนี่ย โอ้
โอ้โหดูครับดูครับมีการอยากจะเปลี่ยนมือแล้วครับสู้ต่อไปครับทาเคชิ โอ้โห
คนหมดก่อน
ปลาไม่หมดครับแต่คนหมดครับ มาอีกแล้วครับยอมแล้วครับครับยอมนะครับยอมนะครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วจะยอมไม่ยอม
งัดไม่ขึ้น
อือท้องถึงพื้นไปอีกแล้ว อืม อืมไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไม่ต้องรีบครับผมเรื่อยๆ เออ
พูดลงน้ำ
ดูครับ สภาพครับ ปลาไม่ยอมครับแต่คนยอมนะครับ
ลงน้
ลุกนั่งลุกนั่งนะครับ เออดู ดูครับ
ลูกนั่น
กดอีกแล้วไปอีกแล้ว อืม
ฟังคุณ
เป็นไงวะ ตัวใหญ่ ตามโลด
คนตักปลาก็รอครับแต่ปลาไม่ยอมครับ <laughs>
ไม่ได้ตกปลาแล้ว
ยังครับยังไม่เห็น ยังไม่เห็นตัวปลาครับยังไม่ลอยครับ ยังดื้ออยู่ ไปอีกแล้ว
มันต้องออกตัวแรงๆและสักประมาณนักสามรอบ
หมดเลย
ถ้ามันฝืนมันอยู่อย่างนี้มันก็อยู่อย่างนี้เหมือนกัน <laughs> ใช่
งัดไม่ขึ้น
มันต้องวิ่งแบบ
อืมมาอีกแล้วครับเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว
วิ่งปืดไปงัดไม่ พุ่งเขาอย่างเงี้ย
เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วจะหยุดไม่อยู่ครับจะอยู่ไม่อยู่ ยอมไม่ยอม ไม่ยอมครับยังวิ่งออกได้อีก เออ กรรมการคนไหนครับผมอาการเป็นยังไงบ้างครับผมอาจารย์ช้างครับ
มือสั่นแล้วตอนนี้ มือสั่นขาสั่นไปแล้ว
<laughs> เอาละครับสิบ
พยุงไว้อย่างเดียวเนี่ยประคองไว้อย่างเดียว
สิบนาทีผ่านไปครับ
ประคองให้มันขึ้นมาเลย ให้มันหมด
อืม
แต่ตอนนี้คนหมดแล้ว
ดูชัดๆครับ ทุนลอยละลิ้วละลิ้วละลิ้วเลยครับ ยังอยากจะออกไปอีกครับ หมดยากจริงๆตัวนี้ มีไซส์ครับมีไซส์
เห็นหางว่าสิบอัพ
จีไซส์ครับ
นี่ถึงถึงไซส์ไหนบอกเนี้ย
ฮะ
ถึงสิบห้าไหม
สิบห้าไม่น่าถึง ถ้าถ้าเป็นกระพงมีมี
ก็คือมุดอีกแล้ว
กระพงมีอยู่ตัวหนึ่ง
เฮ
ลูกมันก็มี
้ย ยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมยัง <laughs> ทั้งแล้วครับพี่
เอออย่างเงี้ย
โอ้ย
ได้ไหม
มันตกใจอะไรวะเนี่ยพุ่งเลยเนี่ย
โอ้โห
มันตกใจอะไรเนี่ย
ดูจากหางมัน
ไปอีกแล้วครับไม่ยอมครับมีก๊อกสองครับ
โอ้ยอย่างเงี้ยมาถึงก็เหนื่อย
ก๊อกสองครับพุ่งเลยครับก๊อกสองครับ หลังจากที่ นิ่งมานานครับ พุ่งปี๊ดเลยครับเมื่อกี้ สาวสาวใหญ่แล้วครับสาวแล้วครับ ดูครับ มาแล้วมาแล้ว ยกที่สองเริ่มขึ้นครับ ยกแรกผ่านไป โอ้โห ยกที่สองเริ่มขึ้น ขึ้น
กระแทกน้ำให้มันตื่นออกไปอีกรอบ
ขึ้น
น่าเป็นอย่างนั้น
ขึ้นวงให้เห็นแล้วครับตอนนี้
มันต้องแย่ให้มัน
แต่ดูคนครับ
เออมันเริ่มยกหัวนี้
มี มีงึกหัวแบบยังเสียวอ่ะ แล้วปลายเรามันดีดยึกไง
มีนะครับ มีครับมีแล้วก็มีก็เริ่มกระแทกแล้วครับ มีขยมนะครับทีนี้
กลับลำอ่ะไปกลับลำปุ๊บปลายดีดยึก
ยืมสวิงใหญ่เขาเนี่ยมึงสิว่าตัก สวิงเจ้าผมว่าบ่พ้นหัวแท้
เออมันถึงอย่างนั้น
โอ้โหดูครับยังไม่ยอมครับ โอ้โห ขัน
มันไป
มีปวดแขนครับเย็นนี้เดือดร้อนผบทบแน่นอนครับนวดยาให้ครับ งดตกปลาอีกหนึ่งอาทิตย์ครับ อาการนี้ มาแล้วมาแล้วจะยอมไม่ยอมครับ
หัวไม่ไง
ยอมไม่ยอมครับหน้าไม่เชิดเลยครับ
หน้าไม่เชิด
โอ้โหโอ้โหซูมเต็มที่ ซูมซูมเต็มที่เลยครับ
ใจนี่โซ่เรารุดกันรุดไป
หืม ปลายังไม่ยอมครับแต่คนยอมแล้ว
มีกินกิน
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วรอตักอยู่นะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว แล้วครับมาแล้วเห็น
อยู่แน่ๆ
พอมันเหินขึ้นแล้วหัวเชิด
ตัวเชิดก็ลอยแล้วลอยปล่องมาเลย
สำลักน้ำทีเดียวขอทีเดียวอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหดูครับ
เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกัน
ดูครับไปไม่เป็นแล้วครับเอาแล้วครับจะยอมนะครับดูท่าถึงจะยอมนะครับ
ห้าขึ้น
หลังที่รอมานานครับผม
ไม่น่าจะมีห้านะน่าจะหกเจ็ด
ของไม่ใหญ่นะจะยี่สก
ใช่ มี
นู้นอาจจะโดนตัวนู้นทำไมไม่ต้องเลยอ่ะ
อืม ดูครับเริ่ม
โดน
ฮะนู่นไงเห็นป่ะ
เริ่ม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 ไปไม่เป็นแล้วครับ
มันวิ่งเข้าซุ้มเลย
อืมจะโดนตัวนู้นมามุดอย่างเดียวเลยนะ
อืมดูครับดูอาการครับ มีปล่อยมือแล้ว <laughs> สองมือแล้วก็แล้ว สงสัยอีกสักหน่อยต้องมีค้ำเอวครับ อืมมุดอีกแล้ว ยังครับเหมือนจะยอมแต่ไม่ยอม เริ่มมีผิวน้ำแล้ว
ถ้าเป็นตะปิวนี่ตายได้ครึ่งชั่วโมงแรกนะ ไม่ถึงสิบห้านาทีอะเรียบร้อย
โหมันยังอีกครับ เออฮือ เออฮือ
มันยอมแล้วแต่มันไม่ไม่ไม่
คนงัดไม่ขึ้นเหนื่อยแล้ว
ขึ้นมันงัดไม่ขึ้นใช่ป่ะ
ว่าเรืออะไรครับกันฮอดเป็นชั่วโมงกว่าเนี่ย
มันแต่ ผมว่าถ้าสูงขึ้นนะ
โอ้โหดูครับดูคันลงใช่มันจะมีแรงดึงช่วยมันหน่อย
นะ ถ้ายืนในที่สูงขึ้นนะนะมันก็จะ น่ายืน
อันนี้มันยกคันขึ้นเฉยๆแต่ ปานไม่ขึ้นมาด้วย ดูท่าครับถ้าจะเหนื่อย
อันตรายครับเข้าเสานี่เรียบร้อยเลย
จบเลย
มันรู้เลยนะมีเสามี มืดมืดเข้าเลย
เออ
โอ้โห
ขึ้นแล้วอย่างเงี้ยถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เราบอกก็สิบ
ถอยหลัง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 
ทีเดียวนะครับทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชนสวิงเหรอ ลงอุ้มเลยครับลงอุ้มเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เออพอดีเวลา
โอ้ยผม
มีห้าตัวเนี้ย อุ้ย
เจ็ดครับเจ็ด
เกินว่ะ
เจ็ด
เกินบอกว่าสิบน่าจะได้
สิบเลยเกือบสิบอ่ะ
เจ็ด
เกือบสิบ
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดครับ รุ่นนี้ที่ช่างมาล่าสุดนะโอ้โหจานครับถามความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงครับ
หมดสภาพวะ
<laughs>
ติดสองดวงเลย
ฮะ กินข้าวเต็มปากท้องดวงบ่โอ้สะพอนบ่ขาดอะเนาะขันติดเดียวผมว่านี่เรียบร้อยได้ป่ะเนี่ย
กดเบ็ดก็ปล่อยไป
เออจานปลดเบ็ดแล้วปล่อยครับตัวใหญ่เอาไม่เอาครับเราเอาตัวเล็กครับ
โอ้ยตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ลาบโอ้โห
ผมบอกแล้วนิ่งครับ โอ้โห สุดยอดครับ
ถ่ายถ่ายรูปนะครับ